สบายดีพี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเฮือนเกษตรกรบ้านเฮามื้อนี้เนาะผู้ใดแน่ที่ดำไร่ดำนาปลูกมันปลูกอิหยังก็แล้วแต่ทุกคนวันนี้ไผแน่ที่สู้กับราคาของปุ๋ยในท้องตลาดแพงวันนี้เนาะสมมีตัวซอยพี่น้องอันนี้ก็คือบอกเลยว่าเป็นปุ๋ยในบริษัทของเฮานั่นเองเป็นปุ๋ยน้ำเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยหนึ่งขวดนี่นะบอกเลยความแห้งเทียบเท่ากับปุ๋ยเม็ดแปดกระสอบเลยนะพี่น้องแล้วที่สำคัญใส่ง่ายพี่น้องผสมน้ำเพียงแค่ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเนาะมีทั้งสูตรหนึ่งและก็สูตรสองพี่น้องอ่าราคาก็โคตรถูกพี่น้องเอ้ยอ่าถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดแปดกระสอบนี่เป็นเงินตั้งหมื่นกว่าเลยนะแต่อันนี้ราคาย่อมเยาพี่น้องเพียงแค่หนึ่งสองห้าศูนย์บาทนั่นเองเนาะอ่าก็เว้าเป็นภาษาอันนั้นนะพี่น้องอ่าหนึ่งสองห้าศูนย์นั่นเองเนาะแล้วก็อันนี้เนาะก็คืออ่าตัวนี้ปรับหน้าดินพี่น้องอ่าถ้าตัวนี้ก็คือทรานส์ฟอร์มซอยเนาะปรับหน้าดินของเฮาให้ดินดีถ้าดินดีปลูกอีหยังก็งามแล้วต่อมาคือเนาะตัวนี้เลยพี่น้องอ่าอันนี้คือขวดใหญ่เลยนะจัมโบ้เลยเนาะใส่ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับเกษตรกรปลูกหยังก็แล้วแต่ทุกคนพืชผักของฐานรับรองเห็นผลล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าบ่เชื่อลองใส่เบิ่งราคาโคตรถึกแล้วสิเสียใจที่บ่ลองใส่ปุ๋ยซักเซตโมของเฮานั่นเองเนาะ